สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi นะฮะและอย่างที่เพื่อนๆเห็นณตอนนี้เลยว่ามันมีของใหม่เข้ามาเนาะแล้วก็เพื่อนๆก็อยากให้ผมสุ่มกันด้วยแหละเอาจริงๆแล้วนะกล่องกล่องนี้นะฮะก็เป็นกล่องที่โอเคถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสุ่มอยู่แต่ถามว่าผมจะสุ่มจนตันหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ คือเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูของทีละชิ้นดีกว่าว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะว่าตอนนี้มันมีสองกระดานเนาะแล้วมันน่าจะมีของฟรีสิในนี้อ่าเจอแล้วในโคมไฟ โอ้โอเคแล้วเนี่ยตัวพรีเมียมฟรีไม่แย่ไม่แย่แล้วมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนาะซึ่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะว่ามันมีอยู่สองตารางเนาะซึ่งตารางแรกก็จะเป็นตารางของทางด้านของชุดซามูไรซึ่งเคยเข้ามาแล้ว และผมก็ยังไม่ได้เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดมันจะมาสองชุดนะชุดซามูไรแล้วมันมาแบบทับๆกันเลยซึ่งจะเป็นชุดนี้กับอีกชุดหนึ่งเนาะผมมีอีกชุดหนึ่งแต่ไม่ได้มีพวกชุดนี้และอีกชุดหนึ่งอยู่ไหนล่ะอีกชุดหนึ่งอยู่ในกล่องนี้นะฮะ น่าจะใช่ชุดนี้นะถ้าจะไม่ผิดเนี่ยอันที่ผมแบนไปแล้วเนี่ยอันนี้เลยน่าจะอันนี้นะน่าจะอันนี้ของที่อยู่ในตารางแล้วกงล้อส่วนใหญ่ก็กลับไปอยู่ในกล่องเลยเป็นที่เรียบร้อยคือผมยังเซ็งเลยแต่ก็นะในกระดานอีกกระดานนึงก็จะเป็นทางด้านของกระดานชุดใหม่นะ Warrior of Silk และดูค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับทางด้านของชุดเองเดี๋ยวเราไล่ทีละอย่างแล้วกันเรามาดูทางด้านของทรงผมก่อน ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่านานๆทีจะมีทรงผมเข้ามานะจริงๆอันนี้ก็ ไม่เชิงว่าเป็นทรงผมอะมันมันจะเรียกว่าริบบิ้นซะมากกว่านะริบบิ้นเข้ามาแล้วทำให้เปลี่ยนทรงผมเองเนาะแล้วถัดมาก็จะเป็นทางด้านของหมวกกันน็อกที่ผมว่าดูดีนะ น่าจะเป็นหนึ่งในของที่น่าเอามากที่สุดในในในตัวกระดานนี้เนาะ ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของชุด ก็โอเคไม่แย่มากแล้วก็กระเป๋านะฮะ ก็โอเค แล้วก็ เอ็ม ยี่สิบสี่ ก็เก๋ดีนะก็บอกทองทองหน่อยแล้วก็มอเตอร์ไซค์ซึ่งอันเนี้ยเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ดูน่ารักมากเลยนะผมชอบมากเลยหัวสิงโต น่ารักน่ารักน่ารักแล้วสุดท้ายแล้วก็เป็นทางด้านของชุดอีกชุดหนึ่งเนาะอันนี้ก็โอเคนะก็ออกจีนๆนะฮะสำหรับเซตนี้แต่ที่อยากได้จริงๆก็คือหมวกกันน็อกกับอาจจะเป็นผมก็ได้หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม ยู ซี ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมแนะนำร้านนี้เลย RICHMAN SHOP และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะเพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ at richman shop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะและถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ pubg เท่านั้นร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้นะฮะว่าการสุ่มแต่ละครั้งต้องเสียเท่าไหร่ อย่าลืมกดไปที่เครื่องหมายคำถามใต้ปุ่มกดสุ่มนะฮะ มันจะมีให้กดอยู่ตามนี้เลยเนาะ ซึ่งแต่ละกระดานก็จะราคาไม่เท่ากันนะ อย่างเช่นกระดานนี้กระดานหลักมั้ง ถ้าจะไม่ผิด Jade and Silk Outfit ใช่กระดานนี้แหละ ครั้งแรกก็จะเป็น หกสิบ ครั้งถัดไป หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่ สี่ร้อยแปดสิบ เนาะ ก็ครั้งนี้เราจะสุ่มไม่เยอะมากแล้วกัน เอาเท่าที่เราได้นะ เท่าที่เราอยากได้เดี๋ยวไม่ใช่เท่าที่เราได้ ก็หวังว่ามันจะออกหมวกกันน็อกอะอยากได้หมวกกันน็อกอย่างเดียวเลย แต่สามรอบแรกก็น่าจะการันตีของม่วงอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องคิดมากเลยนะ <laughs> มาของชมพู จะได้อะไรเอ่ย โอ้โหกระเป๋าของหมวกกันน็อกดิ หมวกกันน็อกหมวกกันน็อก เดินมอไซค์ก็ได้ โอเค มอไซค์มอไซค์มอไซค์ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะรอบสุดท้ายแล้วนะฮะ เพราะว่านี่แพงละพันสองเพราะผมก็อยากสุ่มกล่อง custom อยู่อีกอีกสักรอบสองรอบนะ อือ ไม่ อีกนิดเดียวเองอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคแหละ อย่างน้อยเราก็ได้มอไซค์นะ ส่วนหมวกไว้ก่อนแล้วกันไว้ก่อนแล้วกัน เพราะวันนี้ผมอยากได้กล่อง custom มากกว่านะฮะ ก็กลับมาที่กล่อง custom นะฮะ ก็ ผมเห็นว่าจริงๆผมเห็นเยอะมากเลยนะ หลายๆหลายๆโพสต์เลยว่ามีคนอยากได้เจ้า เอ เค Halloween นี้เนาะ ซึ่งอย่างที่บอกครับเป็น เอ เค ที่มีเอฟเฟกต์เหมือนการอัพตันเลยนะ อัพตันนี่คืออัพเวอร์เจ็ดเลยนะ เพราะมีทุกอย่างเลย และเป็น เอ เค ที่สวยมากด้วย ซึ่งเห็นคนบางคนพยายามจะสุ่มให้ได้ก็ออกยากมากเช่นเดียวกันเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังตามหาอยู่นะฮะ <laughs> คือมันออกยากจริงออกยากจริง แต่ก็วันนี้เป้าหมายของผมก็คือ เจ้าชุดนี้ Envoy of Death นะ อยากได้มาก แต่นอกจากนั้นก็ไม่น่ามีอะไรที่อยากได้จริงๆจังๆนะฮะ ชุดนี้มีอย่างวะถ้ายังไม่มีก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย เพราะ เอ เค ผมมีแล้วนะ ปืนอัพทุกชนิดย้ำนะฮะว่าปืนอัพทุกชนิดผมมีหมดแล้วนะ เห็นเพื่อนๆถามกันมาเยอะมากเลยนะฮะว่าพี่พี่พี่มีปืนอัพนี่ยังพี่พี่พี่ปืนอัพนี่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะ คือผมมีทุกกระบอกแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกระบอกที่อยู่ในตู้หรือที่อยู่ในกรงล้อก็ตามเนาะ หรือก็คือในกล่องนั่นแหละ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าวันนี้จะออกหรือเปล่านะฮะ ก็หวังไว้ว่าจะออกด้วยงบที่ไม่มากจนเกินไปนะ เพราะช่วงนี้ผมไม่ได้ของแดงเลยนะแบบไม่ได้เลย ไม่ใช่ของแดง ไอ้ บูดิก ไม่หรอโอ้เท่าอ่ะอ่ะสักหน่อย ของแดงไม่ออกเลยเนี่ย มารอบนี้ มีอย่างวะเหมือนจะมีแล้วนะ มีแล้ว คือรอบนี้เหมือนของแดงจะไม่ออกเลย ไม่ออกเลยเปอร์เซ็นต์ของแดงมีอยู่จริงไหมเนี่ยออกซ้ำยังดีกว่าไม่ออกอะจริงๆจังหวะเนี้ยออกให้ผมพืชแบบชื่นใจหน่อย ว่ายังมีโอกาสออกอยู่นะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุดนี้อยากได้อยู่อยากได้อยู่ผมอยากได้อยู่ยังไม่มีใช่ไหมเออยังไม่มีเฮ้ยอยากได้อยู่อยากได้อยู่โอเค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 ชุดแดงล่ะคือไม่ใช่อะไรหรอกผมสุ่มไอ้กล่องที่มันมีชุดเนี้ยมาประมาณสองสามรอบละยังไม่เคยออกเลย จริงๆนะ <laughs> อะไรเนี่ยโอ้ย มาเอามามามาตั้งสติไว้ตั้งสติไว้เอาให้หมดเลยดีไหมเนี่ยอ่าอีกสักรอบสองรอบแล้วกันเนาะ มีแล้วใช่ป่าวะ มีแล้วส่งออกแล้ว เศร้าอ่ะอือ สกิปแม่งเลย ไม่ใช่ แดงไม่ แดง แดงแม่งไม่แดง หรือว่าตอนนี้ผมไม่มีดวงกับการสุ่มแบบคูณสิบป่ะเดี๋ยวต้องกลับไปสุ่มทีละรอบป่ะเนี่ยเอาเอาแบบทีละรอบบ้างแล้วกันนะแบบ ใส่ใส่ไปแล้วกัน เผื่อมันจะมีอะไรน่าสนใจออกมาเนาะ ไม่ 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 ก็ไม่ ไม่ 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 ก็ไม่ <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่ผมทำทุกวิถีทางแล้วนะโหลทำไมไม่มีของชมพูเลยอะของชมพูก็ไม่ออกเน่ามากผมสุ่มได้อีกสองรอบอะ ขอละ ออกเถอะ อือ สกิป เจ็บ จี๊ดอ่าเราสุดท้ายแล้วเราสุดท้ายแล้ว เอ้ย มา ไม่ไม่ใช่ แม่งเอ้ยชุดแดงไม่ออกสักชุดชุดซ้ำก็ไม่มี เยียดเลย เยียดเลย ตายเถอะเอ้ยแต่ชุดนี้ชอบนะชุดนี้ชอบน่ารักมาก อย่างน้อยก็ได้ของปลอบใจมานะฮะถึงจะไม่อยากได้ก็เถอะ <laughs> แล้วก็ทางด้านของเจ้าหัวเอ้ย ก็น่ารักดีนะก็ไม่ได้แย่มากนะฮะถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้สำหรับหัวในกระดานเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกระเป๋าเนาะซึ่งอันนี้จะเป็นทางด้านของเวลหนึ่งนะฮะเวลสอง แล้วก็เวลสาม ถือว่าดูไม่แย่ไม่แย่มากไม่แย่มากก็โอเคแหละ จริงๆกระเป๋าดับเพลิงก็เข้าดีนะ อันนี้น่าจะเข้ามากกว่า เออ อันนี้สีแดงมันเข้ากันพอดีเด๊ะเลย อันนี้แล้วกัน เป็นกระเป๋าที่น่ารักด้วย ผมชอบมากเลย และเหมือนผมจะได้มอไซค์ใหม่ มอไซค์ มอไซค์ ลาก่อนยามาฮ่า เสียงดังโคตรๆเลยยามาฮ่าเนี่ยฮะ ก็โอเคนะ น่ารักดีใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวเราเอาไปใช้ในเกมดีกว่า และนี่นะฮะ ก็คือมอไซค์ที่ผมเพิ่งได้มานะ ดูดิ น่ารักนะ น่ารักนะ เฮ้ย ใช้ได้นะ ผมว่ามอไซค์ก็ถือว่าโอเคเลย ถ้าเกิดใครที่อยากได้ skin มอไซค์นะถือว่าดูดี ใช้ได้เลย แต่อยากได้หมวกกันน็อกเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูอีกที เดี๋ยวดูอีกทีนะ อาจจะกลับมาสุ่ม แต่มอไซค์นี่ถือว่าโอเคเลย และนี่ก็คือมอไซค์ของผมนั่นเองเนาะ ดูดีนะ ดูดีนะ ใช้ได้เลย ผมชอบมากเลย แต่ก็อาจจะเด่นเด่น เด่นเด่นเด่นพอสมควร ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีการสุ่มเพียงเท่านี้ละมั้งฮะ เพราะผมก็หมดไปเยอะในคลิปเนี้ย เป็นคลิปที่แบบผมไม่คิดว่าจะหมดเยอะเลยนะ แต่ก็ หมดตัวเลยเนี่ย เหลือร้อย เหลือร้อยกว่า ยู ซี เอง ชุดแม่งแดกต่างจังวะ Martial Art Treasure แต่ก็นะ ก็เป็นคำขอที่เพื่อนๆอยากให้ผมมาสุ่มกันดูนะ ก็ก็มาสุ่มมาที่เรียบร้อยนะ ทั้งคลาสสิกแล้วก็ Treasure Martial Art จริงๆเมื่อวานผมก็สุ่มไปแล้วแหละ แต่ก็สุ่มเพิ่มนะ ผมอยากได้ชุดจริงๆ แต่แม่งก็ไม่ออกฮะ ก็ต้องรอครั้งที่สี่ให้มันมาแล้วแหละ หรือไม่ก็การันตีนะ ให้ตายเดี๋ยวจะร้องไห้ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ แล้วอย่าลืมนะ ใครที่ชอบดูคลิปประมาณนี้ อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และเพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับ